เอาละครับกับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้า Facebook ของผมนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม ของที่ผมแชร์มาก็คือ Who Said Thailand นี่คือใครพูด นั่นเองนะครับ ผมก็ เห็นหน้านะก็ คือที่ด้านหลังมืดนะคือผมปิดไฟเล่นนะฮะ ก็จริงๆเราปิดแฟลชก็ได้นะ เห็นไหมเพิ่มอรรถรสนะฮะในการเล่นเกมของเรา นะครับผมหน้า Facebook ผมไม่ได้แชร์ไว้นะ แต่สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นอันนี้นะก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับสำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับ ก็เกมนี้เขาก็มีภาพบอกไว้ด้วยนะครับว่าเกมนี้ประกอบด้วยภาพหลอนและน่าสะพรึงกลัว อย่าได้เล่นเกมนี้ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 16 ปี นะครับ จากคนเติมคนสร้างเกมนะฮะ ก็เนื้อเรื่องหลักๆของเราเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องย่อคือคุณถูกจ้างให้เขียนบทความเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งที่เรียกว่า Atrocity นั่นคือเหตุผลที่คุณกลับมาบ้านหลังนี้ และเรื่องราวจะได้เริ่มต้นขึ้น Are you ready? Yes แล้วกด เข้าเลยครับ
Enjoy the ride, enjoy the ride.
อุ้ย เสียงถือว่าเสียงใช้ได้เลยนะฮะ Subject read this from paul at thestandard.com เวลาตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มนะฮะสำหรับในเกมนะฮะ ถึง Tom Portman นะฮะ freenetter.com ให้ทอมสวัสดีทอม ฉันมีอะไรอยากจะบอก ฉันมีอะไรอยากให้คุณค้นหา ฉันมีเรื่องยากที่อยากจะให้คุณค้นหาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ ที่ฉันมีอะไรอยากจะให้คุณไปค้นหาที่ Atrocity Cash and Vitron อะไรแบบว่ามันแบบว่าเราต้องหา อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็แปลไม่เก่งนะฮะ ผมก็ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ Skip and Play Skip mail ไปฮะ โอ้โห ตายแล้ว ผมขอ skip ไปแล้วกัน This is ขออนุญาตเปิดแฟลชแล้วกัน <laughs> ใจเดี๋ยวหัวใจวายนะฮะ อุ้ย What the fuck แม่ง jump scare กูอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย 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 What's the matter นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ นี่ไงเหตุผลที่ผม ไม่อยาก It said มันพูด you shall remember คุณจะต้องจำฉัน and อะไรนะ consumed by the power memory เป็นพลังงานอะไรความจำพลังงานความจำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ You shall die คุณต้องตาย I can't เราไม่สามารถเปิดมันได้ ถือว่าหลอนพอตัวนะฮะสำหรับเกมนี้ มาตอนไหนว่าตอนแรกยังไม่เห็นไหมอ่ะ ค้นหาไม่เจออ่ะ แสดงว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แหละฮะ อ้าว ทีนี้ค้นหาไม่ได้เลย ฟัก นี่กดรัวๆแล้วนะ ทำไมอ่ะ ต้องให้รูปขึ้นรูปมือนะฮะ ถึงจะกดได้ โอ้ย อ่ะ กูยอม ขออนุญาตรีเกมใหม่นะฮะ มันช้านะฮะ มันเข้าไม่ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เห็นพวกเขาคอมเมนต์กันนะฮะว่าผี PNG ไอเราก็ไม่รู้นะ ก็เลยมาลองเล่นกันดู นี่ไง อุ๊ย ฟัก อุ๊ย what PNG นะฮะ PNG สุดยอดเลยนะคะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ก็แค่ดำๆอะฮะ มันก็ เขาบอกว่าเกมนี้นะฮะ มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงนะฮะ ก็ จะเป็นยังไงก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะฮะ ตามความเหมาะสมของเกม นะครับ แต่ก็อย่างที่เขาได้บอกไปนะฮะ ว่าเกมนี้คนที่อายุต่ำกว่า 16 ปีไม่ควรเล่นนะครับ เพราะผมก็มีหน้าที่ นำเสนอนะฮะ ชิต ดูอะไรวะ ดูเตียงนอนนั่นสิ มันเต็มไปด้วยเลือด ดูท่าแล้วมันจะแข็งอะไรประมาณนี้ป่ะ แต่ว่าเรา want to be is mr เป็นอยู่ เราอยู่ไม่ได้หรอก ผมขอไม่อ่านเนาะ เพราะมันเยอะเกินความสามารถที่ผมจะอ่านได้นะฮะ ยังไงต่อ หา cursor รูปมือนะฮะ เราต้องหา cursor รูปมือ แล้วไงอะ cursor รูปมือไม่มีแล้วอะ อ๋อ ไงต่อครับ PNG นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย PNG PNG โอ้ตายแล้วผี PNG หลอกกู โอเคสำหรับห้องนี้ก็หมดแล้วนะฮะ เราก็ไปห้องนี้ต่อ ยังไงอะ ในหนึ่งห้องมันให้เราหานะฮะ หาของหาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ยังไงมันไม่มีนั่นบอกอะ มันไม่ขึ้น cursor ให้เลยอะ ยังไงอะ นี่กูจะแต้มอะไรได้บ้างไหมเนี่ย แต้มอะไรได้บ้างเนี่ย แต้มไม่ได้เลยนะฮะ มันไม่มีลูก cursor อ้าว เอาละครับ PNG เริ่มหลอกแล้วครับ อยู่ห้องก็ข่าวไป เข้าสิครับ อะไรนะ ดูอุปกรณ์พวกนี้สิ อะไรวะ มันถูกใช้ที่เต็ม ถูกใช้ไปแล้ว เลือดเต็มไปหมด ฉันคิดว่าอันนี้มัน อะไรวะ ในห้องนี้ มันต้องมีคนใช้เอาไปทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะ ผมก็ แปลไม่ค่อยถูกนะฮะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีแค่นี้เหรอ อยู่ๆก็มีเสียงอะไรไม่รู้นะฮะ ดังขึ้นมา ยังไงดีล่ะ สวัสดีครับ ห้องนี้เราเคยเจอกันแล้วนะฮะ แล้วไง ก็ผี PNG ครับ ได้กูมาหาอะไรครับ ฉันเข้าใจที่นี่ฮะ เต็มไปด้วยวิญญาณอะไรสักอย่างฮะ วิญญาณร้ายในห้อง ท่านจะจำได้ด้วยที่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ horrible horrible นี่ อุตะ ตกใจจุง V อะไรวะ V อะไรวะ กูอ่านไม่ทัน What the fuck This one แล้วไง จบแล้วนะครับสำหรับตอนแรกครับของAtrocity นะฮะผมก็เดี๋ยวติดตาม part ต่อไปกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ของ www.darkhorrorgame ไว้ให้ใต้ description นะครับผม ก็มาดูเครดิตกันอีกรอบนะฮะ Atrocity created by Bad Company นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เห็นไหมจะมีลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ visit สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ www.jackspace.net นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของเขากันก่อนเลย นะฮะ เอาใหม่ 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 www.jack jack jas ได้ไหมฮะ j s p e r k p e r k e com ไม่มีว่ะ โอเค ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็เข้าไปดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ของเว็บนี้นะฮะ ก็สำหรับผมตัวผมก็มีหน้าที่ที่จะนำเสนอตัวเกมนะฮะ ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็เหมือนเดิมฮะ ที่พูดไปรอบที่แล้ว อย่าลืมนะฮะ ไปละ เดี๋ยว part 2เรามาต่อกัน part หน้า นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำกันหรือยังนะฮะ ตัวเกมนี้ ก็ถือว่า หลอนระดับหนึ่งนะ ทำใจอะเล่นได้นะฮะ ถ้าใจจริง ถ้าใจพอนะ ไปแล้วครับ สวัสดี